สวัสดีครับ พรานหนังสติ๊กครับผม มื้อนี้มาขอดน้ำออกจากข้าวนาปังนะครับเนาะ หว่านข้าวนาปังได้แล้ว ก็เลยว่าสิมาลองหากินแบบใหม่ลองเบิ่งนะครับเนาะ หากินแมงครับ หากินแมง <laughs> ว่าสิมาลองต่อแมงจีซอนเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าสิได้บ่ แต่เก่าแถวผมนี่บ่ค่อยมีคนต่อนะครับเนาะ บ่ต่อ เพราะมันเป็นเขตน้ำหนอง เขาเจ้าเฮ็ดนาปังนะครับเนาะ คนเฮ็ดนาปังก็บ่รู้คือกันครับว่ามันสิมีบ่มี แต่ก็บ่เห็นคนต่อ บ่ค่อยเห็นคนต่อครับ เป็นเพราะหยังก็บ่รู้ แล้วมันบ่ได้เลี้ยงใดบุ เอา มื้อนี้ผมสิมาทดสอบครับผม ครับ นี่ครับอุปกรณ์ <laughs> ได้ลำโพงบลูทูธ คุณครับ มองว่าก้นขุมไว้แล้วครับ มองว่าสิต่อนะครับเนาะ กับซาเล้งรถบ้านคู่ใจครับ ตอนนี้ก็ขวดน้ำแล้วแล้ว มาเซาเมื่อย แต่งบ่อแต่งหลุมไว้แล้ว สิเป็นไดนะครับเนาะ รอเบิ่งรอบค่ำหมดแล้วครับ มา ผมพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบนาก่อนครับ ก่อนตะเว็นตกดินเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย พุ่นนะ สวย โอ้ พุ่นครับ ตะเว็นครับ รถบ้าน ซาเล้งรถบ้าน ว่าสิลองต่อเบิ่งจักชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ ลองต่อจักชั่วโมง 2 ชั่วโมงเบิ่ง บ่ค่อยมีผู้ใดต่อครับแถวนี้ เป็นเพราะอีหยัง เป็นเพราะบ่มีจีซอนหรือว่าจั่งใดบ่รู้ครับ เพราะมันเป็นเขตน้ำท่วมเนาะครับเนาะ น้ำท่วมทุกปีอ้าวนี่ พุ่น เบิ่งอยู่เสาไฟพี่น้อง กั้นน้ำด้วยนั่นเด้อ พุ่น กั้นน้ำสีน้ำตาลครับ อยู่ริม เลี้ยวไปอยู่ริมถนนพอดีครับ สีน้ำตาลอยู่เกือบกลางเสาไฟพอดีครับ <laughs> กั้นน้ำเนาะครับเนาะ ท่วมแถวนี้ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ไป จั่งใดก็รอเบิ่งรอบค่ำเนาะครับเนาะ มันสิมีแต้ม สิมีแนวใดบ่ สิมีพอได้ขั่วได้หยังบ่ จั่งขี้ร้ายก็ได้จักขั่วจักหยังก็สิเอาละ ครับผม ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว ไปบัดนี้ สิเอาน้ำใส่ถังแล้วพี่น้อง เอาน้ำใส่กะละมังไว้ก่อนครับ เตรียมพื้นที่ครับ เตรียมพื้นที่ ครับ นี่ก็ซาเล้งรถบ้านครับ ผูกเปแล้วครับ เอาเปลงแล้ว เตรียมตัวครับ เตรียมตัว ครับ ตอนนี้ก็ได้เอา เดี๋ยวน้ำใส่กะละมังไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะ เดี๋ยวผมก็สิเอาไฟมาตั้งไว้นี่จักหน่อย ไฟกับลำโพงมาตั้งไว้ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าครับ ทุ่ม 13 นาทีนะครับเนาะ ทดสอบเปิดแล้วครับ ตอนนี้สิมีหยังมาลงบ่ได้ครับ สิเปิดไว้ <laughs> เพิ่งเปิดเลยครับ ทุ่ม 13 นาที อ่ะ เดี๋ยวถ้ามารอเบิ่งกันครับ ว่าสิมีหยังมาลงบ่ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ เวลาผ่านไปเกือบ10 นาทีนะครับเนาะ ปรากฏว่ามาอยู่ครับแต่บ่หลายพี่น้องมาบ่หลาย รอเบิ่งครับรอเบิ่งอีกจัก3 ทุ่ม 4 ทุ่มจังสิเข้าบ้านนะครับเนาะ รอเบิ่งอีกรอเบิ่งอีก ครับ ตอนนี้ก็ เก็บออกมาใส่ถังไว้น้ำครับเนาะ มันบินออกได้ครับ กะละมังมันตื่นที่ไหนบ่ครับสังเกตว่าบินออกน้ำครับ เอาลองเบิ่งครับมันสิมีมาลงอีกบ่เดี๋ยวบินออกบินเข้าอยู่บ่รู้ว่าตัวใหม่ตัวเก่าแล้วครับเนาะ <laughs> เอาบัดนี้เก็บออกแล้วบัดนี้สิมีมาลงอีกบ่บัดนี้ครับ รอบแรกนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็ นอนเล่นถากันนะครับเนาะเอาอีกจักประมาณ10 นาที หรือ20 นาทีสิออกไปเบิ่งใหม่ครับ นี่ อุปกรณ์รถบ้าน <laughs> อันนี้ก็เป็นตะกร้าเก็บ สัมภาระนะครับเนาะ มีมาม่าแห้ง <laughs> ก็มีสบู่ทล้างมือนะครับเนาะ คนไห้คนหน้าคนทงคนทา ครับ อันนี้ก็ ขาดบ่ได้ครับพี่น้องขาดบ่ได้ มาหน้าครับไปใส่มาใส่ก็ต้องพกคือเก่าครับนี่ โตหมานโตเก่งเลยครับนี่ โตหมานโตเก่ง ตั้งแต่เล่นแรกๆเลยครับนี่ ครับผม นี่ครับ รอบข้างทั้งนี้เป็นคว้างน้ำเลยครับพี่น้อง ทั้งนี้เป็นคว้างน้ำเป็นหนองน้ำเป็นหองเป็นห้วยทั้งนี้เป็นไฮนา คุณครับ หมองต่ออยู่พุ่น เดี๋ยวอีก10-20 นาทีสิลงไปเบิ่งเนาะครับเนาะจะมีแนวเขาอีกบ่ หลังจากเอาใส่ถังเรียบร้อยแล้วอ่ะพักผ่อนครับพักผ่อน นอนเล่น เทิงสลิงรถบ้านเฮานี่ล่ะ เฮ้ย พุ่นล่ะครับ 3-4 ทุ่มจังสิเข้าบ้านครับ ครับผม มาเบิ่งอีกรอบที่สองนะครับเนาะได้เฮ็ดโตนะครับเนาะ รอบที่สองนี่ได้ นี่ครับรอบที่สอง บัดนี้ เสียงกีซ้อนนี่ผมโหลดมาสองเสียงนะครับเนาะเดี๋ยวสิมาลองอีกเสียงหนึ่งมันสิเข้าบ่ เปิดเสียงนี่เข้าเอ้า มาจังไดนี่ เอาเดี๋ยวผมสิเก็บแล้วผมสิลองเปิดเสียงใหม่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแล้วสิถ้าเบิ่งกันว่ามันสิเข้าบ่เสียงใหม่อีกเสียงหนึ่ง ครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งอีกเสียงหนึ่งมันสิเข้าบ่ เดี๋ยวผมเปลี่ยนอีกเสียงใหม่นะครับเนาะ เสียงนี้นะครับเนาะ ดังแห้งครับเสียงนี้ แต่บ่รู้ว่าสิเข้าบ่ เพราะว่าอันนี้อีกเสียงหนึ่งเนาะครับตัวนี้ครับเนาะอ่ะมาลุ้นกัน รอเบิ่งกันว่าอีกเสียงหนึ่งสิเข้าบ่ อีก10 นาทีหรือ20 นาทีค่อยมาดูนะครับ ครับผม10 นาทีผ่านไปครับเสียงนี้ครับแนมมาเห็นบินขึ้นบินลงพี่น้องโอ้ เบิ่งเนี่ยได้อีกตัว ได้ห้าตัวครับเสียงนี้ เดี๋ยวผมสิลองปรับไป เสียงเก่านะครับเนาะ เปิดไปเสียงเก่า เสียงแรกๆ เสียงแรกๆ เสียงแรกเป็นเสียงตัวนี้บ่ นี่ครับ เสียงแรก เสียงตัวนี้ครับ ลุ้นกันอีก 10 นาทีคือเก่าครับ 10 นาทีมาเบิ่งอีกครับ ไปจนกว่าสิฮอด 3 ทุ่มกว่าพุ้นละครับ จั่งสิเข้าบ้านนะครับเนาะ เอา ได้ขั่วแล้วครับ ไปทดสอบ บ่เคยต่อเทื่อพี่น้อง บ่เคยต่อเทื่อ อ้าว นี่ก็สังเกตว่าบ่ค่อยเห็นคนมาต่อครับ ค่อยเห็นคนมาต่อ เพราะมันเป็นบ้านน้ำเนาะครับเนาะ บ่แม่นเป็นบ้านถ้ำครับ บ่แม่นบ้านทราย คนน้ำสิท่วมครับ น้ำท่วมทุกปี คนก็เฮ็ดนาปังหลายครับ ผมก็บ่รู้คือกันว่าเพิ่นต้องไปต่ออยู่แถวนาโคกหรือว่าต่ออยู่ไสเนาะครับเนาะ เห็นเพิ่นต่อลงในยูทูบได้เป็นกะละมังเป็นนั่นนะ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นต่ออยู่แถวจังหวัดใดนะครับ ตอนนี้ร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ ตอนนี้อยู่ร้อยเอ็ด อยู่แถวผมอยู่นี่สิติดแม่น้ำชีนะครับเนาะ น้ำท่วมทุกปี อ่ะ มารอฟังเสียงนี่คือเก่าแล้วครับ ครับพี่น้อง จีซอนก็หลายอยู่เด้อพี่น้อง เป็นนาเขาเจ้าปั่นไว้นะ ยังบ่ทันได้หว่านข้าวเนาะครับเนาะ เป็นกึ่งซุ่มๆ มีน้ำมีหยังนำครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าอุปสรรคนี่สิแม่นรถไถนาบ่บุครับ เขาเจ้าไถนากลางคืนครับ บ่รู้ครับ ไถนากลางคืนนะครับเนาะ อากาศมันเย็นครับ ตอนกลางเว็นฮ้อน พุ้นครับ หลายครับ เสียงฮ้องหลาย แต่ว่าหม่องนี้มันเป็นนาผู้อื่นเนาะครับเนาะ ผมย้านว่ามาขุดหม่องนาเพิ่นเนาะครับเนาะ ขุดหม่องว่าง เดี๋ยวจั่งถ้าอยากต่อต้องมาลองต่อเก็บเอาเนาะครับเนาะ ต่อแบบบ่ขุด นี่ เดี๋ยวๆ ก่อนสิเมือบ้าน ก่อนสิเมือบ้าน จะมาลองเบิ่งจัก 10 นาที ต่อเก็บเอา สิเข้าบ่ อ่ะ พี่น้องไปลุ้นอยู่หม่องเก่าซะก่อนนะครับเนาะ ครับผม ทดสอบครับ ทดสอบ บ่ได้หวังขายดอกครับ <laughs> จังขี้ร้ายก็พอได้จักขั่วจักจานก็ดีแล้วล่ะครับ บ่เคยต่อนะครับเนาะ บ่เคยต่อ อ่ะ ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่ม 14 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เบิ่งจีซอนแถวบ้านผมครับ โอ้ บ่แน่ใจเด้อครับว่าไต่ อันนี้ก็บ่ได้เอาฝาปิดครับ บ่แน่ใจว่าบินออกได้บ่ครับ แต่ว่านอนซอมเบิ่ง นอนซอมเบิ่งเทิงซาเล้งครับ รู้สึกว่าเทิงบินลงบินขึ้นครับ <laughs> คือว่าต้อง ถ้าลงแล้วต้องฟ้าวเก็บเลยครับ แต่ว่าถังนี่ผมก็ลืมเอาฝามาครับ บัดทีนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มกว่านะพี่น้องเนาะ มีลมครับ มีลมนะ สังเกตลมนะพี่น้องเนาะ ลม บัดนี้สิเข้าบ้านแล้วพี่น้อง จีซอนก็ฮ้องอยู่เด้พี่น้อง จีซอนก็ฮ้องอยู่ครับพุ้นน่ะ ฟังเสียงครับ ผมก็บ่รู้นะครับ บ่ทันได้เคยมีประสบการณ์เลี้ยงต่อจีซอนว่า เขาต้องต่ออยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำ หรือว่าต้องขึ้นไปต่ออยู่หม่องแห้งๆนะครับเนาะ แต่ฟังเสียงจีซอนนี่สิฮ้องอยู่พุ้นหม่องแห้งๆครับผม อ๋อ แหม หมู่ฮ้องอยู่ในน้ำก็มีครับ หมู่ฮ้องอยู่เทิงๆ ก็มีครับ แต่ว่าบ่เข้าเสียงครับ เข้าเท่านี้ครับ บ่รู้คือกันครับ แต่ว่าก็มีเสียงหนึ่ง เสียงเดียวแหละครับ ที่เข้าดี เดี๋ยวผมสิไปลบเสียงที่จีซอนบ่เข้า จ่งไว้เสียงเดียวนะครับเนาะ ยังบ่ได้กดข้ามไปข้ามมาครับ เพราะมันบันทึกมาบ่ได้หลายชั่วโมงครับ ไปพ้อเสียงที่ว่าจีซอนเข้าดีบ่หลายชั่วโมง อ่ะ บัดนี้สิเข้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ยังสิเข้าบ้าน อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้นะครับเนาะ <laughs> กับซาเล้งรถบ้านคู่ใจ หากินแบบใหม่นะครับเนาะ หากินแบบใหม่ หากินแบบ ลองหากินเบิ่งเรื่อยๆ ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ